สวัสดีครับ พบกับระบบการเรียนการสอนของเนิร์คและเจนทรีนะฮะ คิดค้นขึ้นในปี 1971 ครับ โดยได้กำหนดองค์ประกอบของระบบการเรียนการสอนไว้เป็น 6 ส่วนนะครับ ได้แก่ การกำหนดเป้าหมาย การวิเคราะห์กิจกรรม การดำเนินกิจกรรม การดำเนินการสอน การประเมินผล และการปรับปรุงแก้ไขครับ และในส่วนของการปรับปรุงแก้ไขนี้เองครับ ที่จะมีส่วนเชื่อมโยงไปยังส่วนประกอบอื่นๆครับ เพื่อเป็นการปรับปรุงองค์ประกอบอื่นๆของระบบนั่นเองนะฮะ ส่วนรายละเอียดของแต่ละองค์ประกอบนั้นจะเป็นยังไงบ้างครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ 1 คือการกำหนดเป้าหมายครับ เป็นการกำหนดเป้าหมายของการสอนไว้อย่างกว้างๆนั่นเองครับ 2 คือการวิเคราะห์กิจกรรมครับ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์งานต่างๆ ที่นักเรียนจะต้องทำครับ โดยการย่อยองค์ประกอบที่ 1 นั่นก็คือการกำหนดเป้าหมายการสอนครับ ออกเป็นจุดประสงค์ของการสอน เพื่อให้มีความละเอียดและชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ ขั้นตอนที่ 3 คือการกำหนดกิจกรรมครับ เป็นการกำหนดกิจกรรมออกให้เป็นหมวดหมู่ครับ และเลือกเอาเฉพาะกิจกรรมที่มีความเหมาะสมมากที่สุดมาจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนนั่นเอง ขั้นที่ 4 คือการดำเนินการสอนครับ เป็นขั้นของการนำแผนที่วางไว้ใน 3 ขั้นที่ผ่านมาครับ ไปใช้ในการเรียนการสอนในชั้นเรียนครับ โดยครูผู้สอนจำเป็นต้องควบคุมดำเนินกิจกรรมให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ ขั้นที่ 5 คือการประเมินผลครับ เป็นการประเมินผลการดำเนินงานทั้งหมดของระบบครับ เพื่อให้ทราบจุดดีและจุดอ่อนที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในขั้นตอนต่อไป และขั้นตอนสุดท้ายครับคือการปรับปรุงแก้ไขนั่นเองครับ เป็นขั้นตอนของการนำข้อมูลที่ได้จากการประเมินผลนะครับ ไปแก้ไขจุดอ่อนของทุกๆ องค์ประกอบของระบบการเรียนการสอนครับ เพื่อที่จะทำให้ระบบการเรียนการสอนครับมีความเหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดของโมเดลระบบการเรียนการสอนของ เนิร์ค และ เจนทรี นะครับ โดยเราสามารถนำโมเดลนี้นะครับไปใช้ในการออกแบบและการผลิตสื่อการสอนได้เป็นอย่างดีครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อการสอนประเภทกิจกรรมนะครับ เพราะโมเดลนี้นะครับนอกจากจะมีการประเมินผลแล้วนะครับ ยังมีขั้นของการปรับปรุงแก้ไขนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถแก้ไขจุดอ่อนของสื่อที่เราสร้างขึ้นมาได้อย่างถูกจุดนะครับ และจะทำให้เราได้สื่อการสอนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Created using Powtoon.